สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคแวนนะครับ ก็ถ้าเป็นแวนเวท ก็ในช่วงต้นเกมหรือว่าเราเล่นแวนเวทนะครับ combo นี้จะใช้ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเล่น damage ก็ไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ก็คือการที่เราจะปา skill แล้วก็ทำให้เราโจมตีเบิ้ลไปด้วยนะครับ ก็คือกดโจมตีแล้วก็ปา skill โจมตีนะครับผม ตีปุ๊บ skill สองแล้วก็ตีนะครับ มันจะ cancel auto แล้วก็จะทำให้ตีได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยสีแดงต่อนะครับ ตี skill สองสีแดงตีนะครับ มันจะตีทั้งหมดสี่ทีนะครับผม แล้วก็ปาอีกสองทีรวมกันก็เป็นหก damage ถ้าเล่นเวทก็จะใช้ combo นี้เวลาทำ damage ปาปุ๊บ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 ปุ้มก็ประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นเล่นแวนสาย สาย damage จะค่อนข้างไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นสายตีเร็ว เราจะตีเร็วจนที่แบบ มันเร็วจนมันก็แทบไม่ส่งผลนะครับ
Oh man, that's the stuff!
เนี่ยครับ มันก็แทบไม่ได้ช่วยเลยครับ แต่ว่ามันจะช่วยในช่วงต้นเกมกับช่วงเราเล่นเป็นเวทนะครับผม เพราะเวทเราก็ไม่ได้ตีไว ส่วน ultimate ของแวนนะครับผม ก็สามารถใช้เหมือน skill สองมวยได้คือ ulti flick เข้ามายิงนะครับผม ก็คือถ้าจะเล่นเวทก็คือวิ่งเข้ามาโง่ๆปาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ flick เข้ามาโป้งนี่ครับผม combo ส่วนเล่น carry ก็ไม่ทำอะไรครับผมปาไปมั่วๆ
Just give up!
ก็มาเล่นให้ดูนะครับผม แล้วเจอมันเป็นฟอร์เรนด้วยอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าน่าจะค่อนข้างง่ายช่วงต้นเกมครับผม ถ้าเขาเข้ามาไม่ถึง แต่ว่าผมเอาหัวร้อนมาก็น่าจะเข้าถึงได้อยู่แล้วครับ โอ้ เขาเดินมาให้เราตีฟรีเลยนะเนี่ย ก็ รีบเคลียร์ creep ขึ้นเวลสองก่อนครับผม ก็ลองดูครับผม ไล่เข้าไปก่อน เคลียร์ creep ไป ฟอร์เรนเขาค่อนข้างไม่กล้าสู้เราหรอกครับผม เหมือนเราจะต้องแย่งเลือด แย่แล้วครับผม หลบดอกได้หรือเปล่า โอเคครับ หลบดอกได้อยู่ นี่ครับผมประมาณนั้นแหละครับ combo ก็จะค่อนข้างเห็นผลในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ถ้าไปช่วง late game ก็ไม่น่าจะเห็นผล เดี๋ยวผมอัพ skill สองนำนะครับผมจะได้ปา stun เขาได้รัวๆ เพราะว่าผมว่าผมเคลียร์ creep ไวกว่าเขาอยู่แล้วนะครับผม ก็ถ้าเขาปาดอก โอเคครับผม ก็ยัดเข้าไปหนึ่งทีครับผม ผมจะเล่นเป็น damage นะครับผม เพราะว่าเล่นเวทน่าจะสู้ยาก ขึ้น damage จ๋ามาเลยครับผม เขาน่าจะกลับไปรีเลือดนะครับผม เดี๋ยวผมรีบเคลียร์ creep ถ้าผมหลบดอกได้ก็ก็ชิลครับผม คอมโบ โอ้ เขาใส่สุดเลยครับผม แต่ว่าไม่น่าไหวหรอก อุ้ย แย่แล้ว โอ้เหมือนเขาจะพลาด โอ้ผมก็พลาดครับผม น่าผมค่อนข้างได้เปรียบนะ ผมน่าจะตีป้อมเฮ้ยเขาตายนะถ้าเขายังอยู่อะ โอเคครับผม ซอยเลยครับผม ซอย ขึ้นมาเป็นดาบสายฟ้านะครับผม อยากเคลียร์คลิป โอ้ย เขาค่อนข้าง safe นะครับผม โอ้ ผมว่าผมไม่ออกดาบสายฟ้าละ ออกนี่ดีกว่าครับผม เอามาเร่ง damage นะครับผม ก็ไม่น่าจะยาก ถ้าผมหลบ โอเค ulti เขาน่าจะตายนะครับผม โอเค ชนะแล้วครับผม หรือเปล่าวะ โอเคครับ ได้อยู่ โอ้ my god โอ้ผมพลาดคลิปหลายตัวอยู่เหมือนกันครับผม แต่ว่าเพื่อนผมยังนำอยู่นะ ผมน่าจะต้องรอเขาปาดอกนะครับผม โอเค ฮึบ โอเคครับผม สู้นายไม่ได้ สู้นายไม่ได้ แล้วผมน่าจะตายนะครับ จังหวะนี้ หรือเปล่า ป้อมช่วยตี ป้อม อู้หู ป้อมไม่ช่วยเท่าไหร่ครับผม แต่ได้อยู่ รีเพียคิดว่าผมเขาจะต้องกลับ เออจะได้กลับบ้านเหมือนกัน อันนี้ได้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะถ้าเขามาทันผมอาจตายแต่ว่าผมโหดไง ก็เขาค่อนข้างจะเข้าถึงตัวนะครับ ออกมาเป็นอันนี้เอามาไขระยะ โอ้เขาเล่นดาบคีเขาโง่นะครับผม ผมน่าจะชนะแล้ว <laughs> เขาค่อนข้างวัดดวง โอ้ไม่ใช่วัดดวงครับ เขาจะมาตีธรรมดากับผม what the fuck ฮะ เขาจะออกเป็นอะไรอะตามสถานะอะครับ ไม่ ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ ผมไม่ค่อยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาไพ่เหลืองไว้ก่อน ไพ่แดงก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้ อู้เขาเข้ามาแล้ว ก็หนึ่งคอมโบไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยครับผมตาย โอ้เหมือนเขาจะฟิกผิดด้านด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม ไม่น่ายาก ออกตีเร็วเลยนะครับผม จะได้จบเร็วๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแวน